อะไรนะพี่คิวมอนอะไรวะ
อืม
โอ้ยในในหน้าทำลายมีแต่เพชรแต่แค่คิด
ไป
ติดตามบอหรอไม่ใช่ไม่ได้เป็นเพื่อนกัน
เมื่อกี้คุยกันเรื่องอะไรลืม
ฮะ
<laughs> เมื่อกี้คุยกันเรื่องอะไรลืม
พี่จะบอกว่าลืมดิยิ่งเป็นคนที่ความจำแบบ ก็เคยบอกแล้วไง
เฮ้ย จำได้แล้วมันอ่านว่ามันอ่านว่าโอโว
ความจำไม่ดีมาก
โอโว
ก็ช่างเพื่อนพาอ่าน vivo ก็ต้อง vivo
บอกว่าโอโว
อย่าเถียงน้อง
เอ้าเถียงไม่ได้
อย่าเถียงน้อง
เอามันอ่านว่าโอโว ไปอ่านอย่างอื่นไม่ได้ไง
อีตาด เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เอ้ยใครอยู่ข้างบนวะ
ดูนกฮูกก่อน สัตว์เลี้ยงพี่กาย ก็น่ารักอะ
ไม่รู้ว่าพี่ชอบสัตว์เลี้ยงพี่เอกอะ
กระต่ายก้อนเมฆตายแล้ว
อืมก้อนเมฆตายแล้ว
เอาของของพี่กายก็
เป็นอะไรที่น่าเสียใจมาก
พี่ พี่กายของพี่กายก็เป็นนกฮูกกับกระต่าย นกฮูกชื่อตาด
โอ้
แล้วกระต่ายก็ชื่อบิ๊กแตง
อีแตง ชื่อนี้
เหมือนโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาโทรศัพท์ไปจ่อหน้าพัดลมแป๊บ
อ๋อจะเอาไปจ่อทำไมเสียงหนวกหู
มันร้อน
อ๋อเครื่องมันร้อน
โคตรร้อนอ่ะ เออร้อน แล้วก็อะไรวะไป
ชาตินี้จะยิงโดนไหม
เป็น นี่เดี๋ยวเสียบสายชาร์จไว้ทำไมเนี่ย ทั้งสายชาร์จซัมซุงสายชาร์จไอโฟน เสียบแล้วก็ไม่ชาร์จอ่ะ
เสียบแล้วก็ไม่ชาร์จ
อืมใช่เสียบแล้วก็ค้างไว้งั้นให้มันเปลืองไฟอ่ะ
ระวังระเบิดเด้อ โอ้โห สเต็ปพี่แกดีแต่ก็ไม่หวิดที่จะต้องโดนเรายิง ทำอะไรวะน่ะ ทำอะไรวะน่ะ
สองเฟส
ส่องเฟซด้วย
หาแคทเจน โอ้ยเพื่อน
เฮ้ยกระสุนหมด
อะไรวะเนี่ย เกินไปแล้วอ่าแล้วไอ้โดนแกล้งต้องขอโทษและขออภัยด้วยนะคะที่แรกก็แปมแกล้งอะนะแต่ก็อัน ลูกอะ เออหนูก็เรื่องของมึงเพื่อนแต่ละคนอุ้ยเจ๊เป็นไรอะทำไมเจ๊ไปโรงพยาบาลสู้ๆค่ะพี่วิวีหายไวนะคะพี่อย่าคิดมาก
เออ อย่าคิดมาก
เจ๊เป็นไรวะ เจนเป็นที่รักเป็นอะไรนะเข้าโรงพยาบาล
เข้าโรงพยาบาลเขาคงเป็นคนปกติอยู่มั้ง
ใช่ไงก็มีเขียนตายแต่ตาย <laughs> ก็จะเปิดมาดูคอมเมนต์เจ๊บอกว่าตายแต่ตาย เป็นไรอีหนูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูคอมเมนต์ก่อนเราต้องไปเสือกเรื่องให้ได้ หัวใจสั่นค่ะชีพจรเต้นเร็วตะ ตาเป็นก้อนค่ะความดันสูงมีไข้ค่ะแม่
อืม
เออ เออ ดีวันแกวิกเหรอ แต่ละคนนะ เป็นแต่อาจารย์ชั้นใหญ่มาคอมเมนต์เออไม่ไม่ส่องละ
เออ ไม่ส่องด้วย เอ้ยโรงเรียนพี่มันมีกฎกฎหนึ่งเว้ย ตอนพี่อยู่มสอง
ว่า
ห้ามโพสต์อะไรในเฟซเลย ซึ่งจะตั้งกฎมาทำไมไม่เข้าใจ
อะไรมันสิทธิหนูป้าเฟซก็เฟซหนูอะทำไมไม่ให้โพสต์
<laughs> ไม่ให้โพสต์อะไรเลย
และ
ไม่จริงๆไม่ให้โพสต์คำหยาบอืมไม่ใช่ไม่ให้โพสต์เลย
อ๋อ ถ้าจะด่าเพื่อนก็ต้องก็ต้องใช้สรรพนามที่ถูกต้องใช่ไหมเหมือนจะด่าอีเหี้ยก็ต้องกรนุชใช่ไหม
เออต้องใช้คำที่ อืมแบบ นี่คุณวรนุช คุณคุณ
นี่คุณเพื่อนขอมึงเฮ้ยไม่ใช่มึงดิ
อืม ต้องบอกว่าคุณ
หลุด
คุณนี่นิสัยไม่ดีเลยนะคะ
พูดให้คนอื่นทำไมอะไรประมาณนี้เหรอ
โอ้ย อืม
คือมันไม่สะใจ
เออ ไม่สะใจเอ้ยไม่ใส่
ขนาดเรียกเพื่อนนะเรียกเพื่อนผ่านหัวครูเลยห้ามคิดไป ยีเหี้ยมึงทำไร
โหเป็นเด็กที่ดีมากเลยค่ะ
เรียกเพื่อนนะ อะไรเนี่ยบ้านเราก็ได้มาแข่งบอล <gasps> โอ้ พี่อาร์ตไปแข่งบอลอยู่แถวบ้าน ไม่น่าเลย
โอ้ยเออ
ไม่ได้ไปดูผู้ชายเลยแต่ได้
คนบ้าอะไรชอบดูผู้ชายชิบหายเลย
พี่ในโรงเรียนทุกโรงเรียนมันก็ต้องมีแบบนี้ปะ เออ ไม่ก็ดูไปเฉยๆฉันไม่ได้ชอบหรอกเหมือนเกย์อะ
ไม่รู้ เหมือนเกย์
ผู้ชาย
โอ้ย
เออใช่เหมือนเกย์แล้วก็จะแบบผู้ชายผู้ชายอะชอบชอบชอบเล่นด้วยกันเองแบบเล่นเหมือนแฟนกันอะ
อืม มันแสดงว่ามันใกล้เป็นละ
ก็เลยก็เลยดูก็เลยดูเขาเล่น แล้วเราก็เล่นกับผู้หญิง
อืม
แล้วเดี๋ยวนะถ้าเดินเดินน้องเดินคู่กับผู้หญิงคนหนึ่งอะ บอกว่าเป็นทอมทอมกับดี้
อืม ทอมกับดี
ทอมดี้โป้ ไปซื้อข้าวแล้วเดินคู่กันซื้อขึ้นไปกินบนห้องอะ บอกว่าเป็นทอมกับดี้โอ้ยบ้า
โรง โรงเรียนน้องนี่ท่าจะอันนี้ละ
เป็นเป็นคนแบบทุกคนน่ะจะมันมันจะรวมทุก ทุกนิสัยอะพี่เข้าใจไหม
อืมเออ
คนดีก็ดีเกินสี่จุดศูนย์ศูนย์ทุกปี
เก่งเกินนั้น
ก็ใช่อ่ะถึงจะไป
มันต้อง
ไอ้
ตีทำเซียนตีสนิทกับครู
ยะ เพื่อนเป็นเพื่อนที่เป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนเราก็ตั้งใจเล่นเกม
อืม มันอยู่กันคนละแบบเขาเรียก
แต่เราก็ฉลาด <laughs> อะไรวะแต่เรา
จริงๆคนตั้งใจเรียนแทบตายเสือกไม่เก่ง
จำ พี่
อืม
อยากฆ่าเพื่อนมาก
ทำไม
มึงมึงไม่แท็กกูแต่กูเห็นเองมันมันมันชอบมันชอบว่าน้องอีจำอีจำไง
อ๋อดำ
เดินเดินไปก็ดำเดินไปก็ดำโอ้ยอีขาวแล้วแล้วทีนี้มันมันมันแชร์อะไรวะมันแชร์แล้วมันในในโพสต์อ่ะมันเป็นรูปมันเขียนว่าคนที่ขึ้นต้นด้วย
อืม
เอฟ ส่วนมากดำ
อืม
อืมไม่ต้องพูดนะกูรู้แล้วว่ามึงหมายถึงใคร
F ก็ฝน ใช่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันคอมเมนต์กวนตีนมันแบบ มึงตาย อย่าไม่ต้องพูดว่าใคร
เกือบตาย อืม เอาที่สบายใจเลยดานไปเลย
พี่เล่นพี่เล่นพี่เล่นอาร์คไหม
Ark Survival
อืมใช่
อันนี้ก็เล่นไม่ได้คอม
มันมันก็มีอยู่ภาคเดียวอ่ะ
คอมคอมมันกาก มีมีอยู่นะแต่ว่าเล่นไม่ได้
นะน่าสงสารเนอะ
อืม ยังว่ามันเล่นเกมอะไรไม่ได้เล่นได้แต่ pb อะเลยแคสมันแต่ pb แม่มเลยเนี่ย
บอกว่ามันขับก็เล่นไม่ได้
เฮ้ย Minecraft เล่นได้อยู่เกม สอง ดี เล่นได้หมดแหละ
<laughs>
Stardew Valley ก็เล่นได้ เกม สอง ดี เล่นไม่ได้นี่ไม่ใช่คอมละ
เล่นไม่ได้นี่เอาไปทิ้งเถอะขนาดนั้น
อืม
อะไรวะ เปิดเฟซมานี่ข้อความเข้าหกสิบข้อความเหมือนอย่างกับมาทวงหนี้อ่ะ
ขอตังค์เลยค่ะ
โอ้ย
เอ้ยไอ้ยะเสร็จแล้วภารกิจ โอ้ no
ไอ้ยะ ไอ้ยะสนุกเนาะไอ้ยะยะ
สนุกดิ เล่นด้วยกันไหม
ให้ให้เล่นไงมุดมุดมุดจอไปนั่งเล่นเหรอ
อืม
เออพูดง่ายเนาะ พูดง่ายเนาะ
อยู่แล้ว
พูดเป็นไปได้มากเลย
อืม มุดเข้ามา
มีแบตเหลือสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ช่างมันแล้วค่อยชาร์จ
อืม อืม ไว้แค่นี้แหละบ่นแค่นี้ พอ